การทำแผนที่จักรวาล มาร์กาเร็ต เกลเลอร์ อยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ นับตั้งแต่ที่พ่อของเธอซึ่งเป็นนักเคมีได้ให้เธอดูเกล็ดหิมะด้วยกล้องจุลทรรศน์ เธอตัดสินใจที่จะอุทิศชีวิตให้กับสิ่งที่เธอเรียกว่าจุดมุ่งหมายเล็กๆในการทำแผนที่จักรวาล ในช่วงต้นศตวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เกลเลอร์และเพื่อนนักดาราศาสตร์ชื่อจอห์น ฮุสราได้ทำงานให้กับศูนย์ดาราศาสตร์ฟิสิกส์ของสมิธโซเนียนที่ตั้งอยู่ที่เมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ ทั้งสองเริ่มวัดตำแหน่งและระยะห่างของกาแล็กซี คือกลุ่มดาวขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายกับกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา เป็นจำนวนมากกว่าหมื่นกาแล็กซีในท้องฟ้าของซีกโลกเหนือ แล้วให้นักศึกษาชื่อ วาเลอรี เดอลาปารอง ใส่ข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งของกาแล็กซีลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วประมวลผลการกระจายตัวของกาแล็กซี เกลเลอร์คาดว่ากาแล็กซีทั้งหลายจะต้องกระจายตัวไปทั่วทั้งจักรวาลเหมือนกับหิมะตก แต่สิ่งที่เธอค้นพบได้สร้างความประหลาดใจให้เธอมาก ซึ่งเธอบอกกับกลุ่มนักศึกษาหญิงของมหาวิทยาลัยในภายหลังว่า กาแล็กซีทั้งหลายเกาะกลุ่มกันเป็นผนังบางๆรอบพื้นที่ดำมืดที่กว้างใหญ่ไพศาล เสมือนฟองสบู่ขนาดกว้าง สองร้อย ล้านปีแสง นักวิทยาศาสตร์เปรียบของปลายของฟองสบู่นี้ว่า ขอบปลายของฟองสบู่นี้ว่าเปรียบนะ เหมือนกำแพงยักษ์ที่ยิ่งใหญ่ โดยความยิ่งใหญ่ที่ว่านี้คือเส้นบางๆที่กาแล็กซีเกาะกลุ่มกันอย่างหนาแน่นด้วยความหนาเกือบ สองร้อย ปีแสง นักดาราศาสตร์สำรวจท้องฟ้าของซีกโลกใต้ก็พบกำแพงยักษ์นี้เช่นกัน แล้วมีสิ่งใดอยู่หลังกำแพงยักษ์นี้หรือไม่ คำตอบคือเกือบจะไม่มีอะไรอยู่เลย เกลเลอร์และเพื่อนร่วมงานได้สร้างแผนที่สามมิติขึ้น บางคนบอกว่าแผนที่สามมิติของจักรวาลอันไร้ขอบเขตนี้ทำให้นึกถึงฟองสบู่ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน